แน่นอนไม่มีใครมาจากผู้ว่าราชการของชุมชน
ราวกับว่าระเบิดได้ตกลงมา
สถานการณ์ซับซ้อนและน่ากลัวมาก
เกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิต
เมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2565 เกิดแผ่นดินไหวระดับตื้นที่ทรงพลังทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนหลายมณฑล และเมืองต่างๆในมณฑลเสฉวนรวมทั้งศูนย์กลางการบริหารเฉิงตูซึ่งมีประชากร 21 ล้านคนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน ในเทศมณฑลหลูติ้งแผ่นดินไหวรุนแรงมากจนผู้คน ไม่สามารถยืนได้บ้านหลายร้อยหลังถูกทำลายอย่างสมบูรณ์และหลายหลังมีรอยร้าว ดินถล่มเสียหายทั้งถนนและทางหลวงโรงไฟฟ้าพลังน้ำหลายแห่งได้รับความเสียหาย น่าเสียดายที่แผ่นดินไหวฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 70 คนนอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและสูญหายหลายสิบคน ปฏิบัติการกู้ภัยได้ดำเนินการอย่างแข็งขันในพื้นที่ภัยพิบัติ ทุกๆวันในส่วนต่างๆของโลกผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางภัยพิบัติทางธรรมชาติที่โหมกระหน่ำบริการกู้ภัยแบบครบวงจรคือทางออกที่แท้จริงในการเผชิญกับหายนะที่เพิ่มขึ้นและเราสามารถสร้างมันขึ้นมาในรูปแบบของสังคมสร้างสรรค์
ภัยพิบัติจากสภาพอากาศกำลังได้รับแรงผลักดันและสามารถส่งผลกระทบต่อทุกคนได้ตลอดเวลาวันแรกของฤดูใบไม้ร่วงปี 2565 ทำให้เกิดฝนตกหนักอย่างผิดปกติในหลายพื้นที่ของยุโรป บัลแกเรียในคืนวันที่ 2 กันยายนฝนตกหนักทำให้ระดับแม่น้ำสูงขึ้น และทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรทำให้หญิงชราคนหนึ่งจมน้ำตายในบ้านของเธอ น้ำขึ้นน้ำลงอาจสูงถึง 3 เมตรในบางสถานที่ผู้คนต้องหนีบนหลังคา อพยพประชาชนหลายสิบคนผู้คนได้รับการช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์จากหมู่บ้านบอกแดงที่ถูกน้ำท่วมขัง ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านยังไม่มีฝนตกหนัก และน้ำท่วมที่นี่มาเป็นเวลาประมาณ 40 ปีแล้ว ราวกับว่าระเบิดได้ตกลงมา ฟังนะนี่คือห้องครัวที่เราอาศัยอยู่ มีแมวบางตัวปีนเข้ามาดูนั่นสินี่คือเตียงที่เรานอนเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ และตอนนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำ
น่าเสียดายที่ไม่มีใครสนใจแน่นอน ไม่มีใครมาจากผู้ว่าราชการของชุมชน สถานการณ์ซับซ้อน และน่ากลัวมากฉันไม่มีคำพูดขอบคุณความช่วยเหลือจากเพื่อน10 คนที่มาช่วยเราเมื่อวานนี้ เราจึงสามารถขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านได้ชั้นแรกถูกน้ำท่วมถึงเพดานอย่างสมบูรณ์ฉันไม่ได้พูดถึงโคลนลึกถึงเข่าและอื่นๆมันน่ากลัว
ในช่วงเวลานี้ฝนตกหนักทางตอนเหนือของกรีซก็ตกหนักเช่นกัน ในเมืองเทสซาโลนิกในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงถนนก็กลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวกราก ทันใดนั้นภายใน 5 นาทีพายุก็พัดเข้ามาและน้ำก็พุ่งออกมาจากตัวเมืองทำให้ท่วมถนนและแปลงดอกไม้ที่คุณเห็น ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักในเมืองหลวงของมอลโดวาทำให้ถนนกลายเป็นแม่น้ำเช่นกันกระแสน้ำแรงมากจนทำให้คนเดินถนล้ม และในบางส่วนของถนนผู้คนก็ว่ายจากรถที่ถูกน้ำท่วมอย่างแท้จริง เราเชิญพยานของภัยพิบัติทางสภาพอากาศด้วยเหมือนกันทุกคนที่มีความรู้เฉพาะในเหตุการณ์ดังกล่าวที่จะสัมภาษณ์โปรดติดต่อเราและแบ่งปันเรื่องราวของคุณเพื่อให้คนทั้งโลกได้รู้ความจริง การมีส่วนร่วมของทุกคนมีความสำคัญ ในหลายภูมิภาคจึงไม่สามารถทนทานได้ แคลิฟอร์เนียและทางตะวันตกของสหรัฐตกอยู่ในคลื่นความร้อนที่รุนแรงในเดือนกันยายน ณ วันที่ 30 สิงหาคมสภาพภัยแล้งในสหรัฐอเมริกาครอบคลุมพื้นที่ 64% โดย 15% เป็นภัยแล้งที่รุนแรงและพิเศษสุด เงื่อนไขเหล่านี้ประกอบกับลมกระโชกที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกำลังเตรียมการสำหรับไฟป่าที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ณ วันที่ 30 สิงหาคมไฟไหม้มากกว่า 48,000 แห่งได้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วกว่า 7 ล้านเอเคอร์ไปแล้ว พื้นที่ไม่เกรียมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในหลายมณฑลในแคลิฟอร์เนียในเวลาเพียงชั่วโมงกว่าๆไฟไหม้ได้ครอบคลุมพื้นที่ 200 เฮกตาร์ไฟไหม้ที่ลุกลามอย่างรวดเร็วทำให้ผู้คนหลายพันคนต้องหนีจากบ้านอย่างรวดเร็วและเดินทางในระยะทางที่ปลอดภัย ในเวลาเดียวกันพื้นดินแห้งรวมกับลมแรงทำให้เกิดพายุทรายที่มีกำลังแรงในรัฐแอริโซนาที่อยู่ใกล้เคียงเมฆฝุ่นยาวหลายกิโลเมตรทำให้คุณภาพอากาศเสื่อมโทรมลงอย่างมากและทำให้บ้านเรือนมากกว่า 7,000 หลังไม่มีไฟฟ้าใช้
Severe forest fires are also raging in Asia as well.
ไฟป่าที่ รุนแรงกำลังโหม กระหน่ำในเอเชียเช่นกัน
On September 3rd, in just a few hours, the area of fires in northern Kazakhstan tripled in size.
เมื่อวันที่ 3 กันยายนในเวลา เพียงไม่กี่ชั่วโมง พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้ในภาคเหนือของคาซัคสถานได้เพิ่มขนาดเป็น 3 เท่าไฟไหม้ครอบคลุมพื้นที่กว่า
Fire 43,000 hectares, almost half
43,000 เฮกตาร์เกือบครึ่งหนึ่งของกองทุนป่าไม้ของสาธารณรัฐ
public forest fund. Residents in several towns that were in the path of fires of nature
ผู้อยู่ อาศัยในหลายเมืองที่อยู่ในเส้นทางแห่งพลังแห่งธรรมชาติต้องอพยพโดยด่วนน่าเสียดายที่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายสิบคน
and dozens of injured.
มันเป็นฝันร้ายเกิดอะไรขึ้นฝันร้ายที่แท้จริงเกิดขึ้นครั้งแรกในชีวิต
Climatic changes are progressing
การ เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีความคืบหน้าในแต่ละวันที่ผ่านไปจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น
Many areas
หลายพื้นที่กลายเป็นที่ไม่เอื้ออำนวย ผู้คนหลายล้านกลายเป็นผู้ลี้ภัยไปแล้ว
become
เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย และเป็นที่แน่ชัดว่าหัวข้อเรื่องสภาพอากาศต้องกลายเป็นประเด็นสำคัญอันดับต้นๆในสังคมของเรา
Top of the agenda in our society.
ทำไม ชมฟอรัม วิกฤตโลกเราคือคนเราอยากมีชีวิตอยู่